ดูตัวอย่างนี้นะครับนะของข้อนี้บอกว่าทรงกระบอกที่มีพื้นที่ผิวข้าง 880 ตาราง ที่มีพื้นที่ผิวข้างนะครับ 880 เซนติเมตรกำลังสองนะครับตัวนี้หรือว่าตรสตารางเซนติเมตรนะครับนะ สูง 14 เซนติเมตรเขาให้หาปริมาตรนะครับว่ามีปริมาตรเท่าใดนะครับนะ จากพื้นที่ผิวข้างตรงนี้เราได้ก่อนนะว่าจะได้ 880 ตารางเซนติเมตรนะครับนะเนื่องจากพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเวลาเราคลี่ออกมานะครับก็คือกว้างคูณยาวนะครับก็คือความยาวรอบวงกลมนะครับนะ2 พาย r แล้วก็ความสูงก็ h นะครับนะแก้สมการตรงนี้ได้ r นะครับนะเท่ากับ 10 นะครับเมื่อ r เป็น 10 นะครับรัศมีได้ 10 นะครับก็มาหาปริมาตรทรงกระบอกได้เลยนะครับมาจากพื้นที่ฐานคูณสูงพื้นที่ฐานก็คือพื้นที่วงกลมนะครับพาย r กำลังสองแล้วก็ h นะครับนะก็แทนค่าไปหมดเลยได้ 1,400 พายนะครับตอบแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ 1,400 พายแต่เนื่องจากว่าค่าตรงนี้มันสามารถหารกันได้ลงตัวนะครับพายคือ22ส่วน7ก็ นะครับหารกับ 1,400 ตรงนั้นได้นะครับ 4,400 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับคำตอบสุดท้ายนะครับปริมาตรนะครับ